ครับสำหรับกรณีที่มีข่าวนะครับว่าพื้นที่การเข้าร่วมโครงการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาของจังหวัดมหาสารคามนะครับมีการ ดำเนินการที่ล่าช้าในเรื่องของ การเบิกจ่ายและการขุดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไปทำนอกแบบหรือทำ ผิดแบบผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ตรวจสอบแล้วนะครับมีหนังสือแจ้งมานะครับว่าจังหวัดมหาสารคามนะครับมีผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับงบเงินกู้เนี่ยหกร้อยสามสิบห้า รายหรือหกร้อยสามสิบห้า แปลงนะครับ ดำเนินการขุดแล้วห้าร้อยแปดสิบเจ็ดแปลงนะครับคิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เบิกจ่ายเงินให้กับคู่สัญญาแล้วนะครับสามร้อยเก้าสิบแปลงคิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารหลักฐานแล้วก็การตรวจรับ อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแปลงนะครับที่อยู่ในกระบวนการ คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการขุดทำเป็นหนองคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่สิบแปดแปลงแล้วก็กรณีที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยนะครับว่าปริมาณการขุดดินขุดอะไรนะครับเบิกจ่ายเงินได้น้อยนะครับก็ขอกราบเรียนว่าได้ตรวจสอบแล้วกรณีที่อ้างอิงถึงเนี่ยคือกรณีของนางบัวผันพิษวงศ์ที่อยู่ที่บ้านโนนทองนะครับตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอนะครับลงไปตรวจสอบพื้นที่พบปะกับคณะกรรมการแล้วก็เจ้าของแปลงนะครับเรียนยืนยันว่าปริมาณดินที่ ดำเนินการขุดเนี่ยนะฮะถ้าตามแบบจริงๆเนี่ยมันคือ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ สี่พัน คิวแต่เมื่อดำเนินการตามแบบแล้วเนี่ยขุดได้จริงเนี่ยแค่ สองพันสิบหก ลูกบาศก์เมตรหรือ สองพันสิบหก คิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเบิกจ่ายการจัดซื้อจัดจ้างต้องมีคณะกรรมการตรวจรับหลายคนด้วยกันมีทั้งนายช่างมีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทางราชการเราตั้งแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มีที่ปรึกษาคือสตงนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เขามีความรู้มีความชำนาญเนี่ยเราก็ ดำเนินการเบิกจ่ายตามที่คณะกรรมการตรวจรับเขาได้สรุปเนื้องานแม้ว่าจะมีงบประมาณให้ขุดสมมุติว่ามีงบประมาณ หนึ่งแสน บาทแต่เนื้องานเนี่ยจริงเนี่ยมันขุดได้ครึ่งเดียวมันก็เบิกจ่ายได้ประมาณ สี่ห้า หมื่นซึ่งซึ่งอันนี้เขาขอกราบเรียนนะครับทำความเข้าใจว่าการรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองทางราชการนะครับด้วยการให้คนที่เป็นมาเป็นคู่สัญญานะครับได้รับเงินตามผลงานของงานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่ทำงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเบิกเงินทั้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายไป อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับมันจะไปเอาเงินเกินจากเนื้องานไปให้ผู้รับเหมาเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับอีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าขุดแล้วมันไม่ตรงตามแบบนะครับข้อเท็จจริงก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าแบบรูปแบบของหนองของคลองไส้ไก่เนี่ยมันเป็นไปตามภูมิสังคมคำว่าภูมิสังคมก็คือว่าเป็นไปตามรูปร่างของที่ดินคือภูมิประเทศแล้วก็เป็นไปตามความชอบหรือวิถีชีวิตของเจ้าของแปลงของคนที่อยู่ในพื้นที่การพูดคุยกับ เจ้าของแปลงคือคุณบัวผันทัดวงศ์ท่านก็ยืนยันว่าท่านชอบแล้วก็สวยงามคณะกรรมการก็ตรวจสอบแล้วก็ถูกต้องตามแบบนะครับก็เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดแล้วก็ในเรื่องของอีกกรณีหนึ่งที่อำเภอวาปีปทุมนะครับที่ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยก็คือเรื่องของนางหนูเกิดนะครับอยู่ที่บ้านแวงชัยหมู่สามตำบลแคนงานดำเนินการขุดแล้วเสร็จไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับตอนนี้อำเภอและคณะกรรมการก็กำลังเร่งรัดในการตรวจรับแล้วก็เรื่องของการจัดทำเอกสารหลักฐานในการที่จะเบิกจ่ายก็อยู่ในห้วงเวลาที่ยอมรับได้นะครับว่ามันต้องใช้เวลาบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะนี่ก็ไม่กี่วันแต่อย่างไรก็ดีครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้พยายามเร่งรัดนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับในการที่จะให้คณะกรรมการตรวจรับแล้วก็ในช่างคุมงานได้เร่งรัดในการตรวจนะครับแล้วก็เร่งรัดในการดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับกราบเรียนด้วยความเคารพว่าเรื่องของการดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยนะครับการดำเนินการเนี่ยเราไม่ได้ดำเนินการโดยพละการโดยส่วนราชการแต่ฝ่ายเดียวนะครับแต่การดำเนินการเนี่ยในในพื้นที่เนี่ยนะครับเราได้ขอความร่วมมือนะครับจากส่วนราชการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากภาคประชาชนในการเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนกันอย่างเต็มที่เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามวัตถุประสงค์คือ มีการกระจายรายได้สู่ชนบทนะครับสู่พื้นที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางในการดำเนินการเนี่ยเราจึงให้จังหวัดอำเภอนะครับเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อที่จะได้คู่สัญญาที่เป็นคนท้องถิ่นเงินเม็ดเงินงบประมาณเนี่ยจะได้กระจายอยู่ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านจังหวัดอำเภอถ้าดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยกรมนะครับ เราก็จะได้ผู้รับเหมารายใหญ่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออาจจะเป็นคนต่างถิ่น ก็จะทำให้เป้าหมายของการ รับงบประมาณ เงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยนะครับไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับคือแทนที่เงินจะกระจายก็เงินก็จะกระจุกเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มโครงการเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนจึงได้ถ่ายโอนงบประมาณทั้งหมดไปให้ทุกจังหวัดที่มีผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อให้เกิดการดำเนินการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับในพื้นที่จริงให้เม็ดเงินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่ จังหวัดอำเภอนะครับที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของการไม่ได้ทำโดยลำพังและทำโดยมีการมีส่วนร่วมอันนี้สำคัญมากก็คือว่าเจ้าของพื้นที่หรือเจ้าของแปลงที่สมัครเข้าร่วมโครงการซึ่งจะต้องเอาพื้นที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับเจ้าของแปลงให้เป็นผู้มีส่วนร่วมที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งเนี่ยต้องให้เขาผ่านการฝึกอบรมให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา อันที่สองให้เจ้าของแปลงเนี่ยมีส่วนร่วม ในการออกแบบพื้นที่ โคกหนองแล้วก็นานะครับรวมทั้งคลองไส้ไก่เพื่อเพื่อที่จะให้เขาได้ รับสิ่งที่ถูกใจนะตรงใจกับเจ้าเจ้าของหรือตัวเขาเองให้มากที่สุด แล้วก็ จะได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข รวมทั้งเปิดพื้นที่เหล่านี้นะครับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนอื่นๆที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์สู่โคกหนองนาสำหรับ ท่านที่เข้าร่วมโครงการหรือท่านที่มีปัญหาขัดข้องนะครับสงสัยประการใดนะครับ ท่านสามารถติดต่อสอบถามนะครับได้ที่สำนักงานพัฒนาการอำเภอสำนักงานพัฒนาการจังหวัดที่ท่านนายอำเภอที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ของท่านได้นะครับแล้วก็ถ้าหากยังไม่ได้รับความสะดวกหรือยังข้องใจ นะครับท่านสามารถส่งคำถามส่งข้อข้องใจข้อสงสัย เข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งเราเปิดเพจโคกหนองนากรมการพัฒนาชุมชนไว้จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ตรวจติดตามแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ตลอดเวลานะครับ ครับก็ผมเองขอเรียนยืนยันนะครับว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นไป โดยสุจริตนะครับแล้วก็โดย พยายามให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ขอบคุณครับ